ทุกคนทราบดีครับว่าคนอเมริกันตกงานกว่า สามสิบแปด ล้านคน ทุกคนรู้ดีครับว่าทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้จะมีจำนวนตัวเลขของการตกงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราได้ยินมากที่สุดคืออเมริกา สามสิบแปด ล้านคน แต่ปรากฏว่าไม่ใช่หรอกครับ ประเทศที่มีการตกงานมากที่สุดในโลกขณะนี้ เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งตกงาน สี่ ล้านคน สามสิบ คูณเข้าไปแปลว่าเดือนหนึ่งตกงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนบวกบวกขึ้นไป และเป็นประเทศที่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งในสิบอันดับแรกของประเทศที่มีการติดเชื้อโควิดมากที่สุดในโลก และกำลังได้รับการประเมินต่อไปในอนาคตว่าถ้าหากการติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขนาดนี้ต่อไป ประเทศนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดโรคโควิดครั้งใหม่และแห่งใหม่ในภูมิภาคใหม่คือเอเชียใต้ ผมพูดถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าประเทศอะไรที่มีคนตกงานถึงเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนภายในเดือนเดียว หรือเฉลี่ยวันละ สี่ ล้านคนที่ไม่มีงานทำแบบเฉียบพลันทันที อินเดียครับหรือชมพูทวีป การที่จะพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับอินเดียเป็นประเทศที่ถูกจับตามองจากทั้งวงการทางด้านของการแพทย์ ถูกจับตามองจากองค์การอนามัยโลก ถูกจับตามองทางด้านของประเทศที่อยู่เป็นเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเมียนมา ตลอดจนประเทศที่อยู่ในเอเชียใต้เพื่อนบ้านหลายๆแห่ง ไม่ว่าจะมีพรมแดนติดกับเนปาลหรือจีน รวมถึงทางด้านของศรีลังกา หรือแม้แต่ปากีสถานเป็นต้น รวมถึงไปถึงประเทศที่เขามีการค้าขายระหว่างกัน เช่นมาลดีฟ ภูฏานเป็นต้นนะครับ ถูกจับตาจากทางด้านอะไรครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างประเทศในอนาคตที่ที่จะเกิดขึ้น สถานการณ์ครั้งนี้ถูกจับตาเพราะว่านายกรัฐมนตรีนาเรนดาโมดีและคณะรัฐมนตรีนั้นมีความพยายามอยู่แล้วครับ ที่ต้องการจะควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศอินเดียกับทุกรัฐทั้งหมด แต่สถานการณ์ทั้งหมดต้องเข้าใจนะครับ ว่าประเทศที่มีประชากรสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน เป็นรองก็แค่จีนแผ่นดินใหญ่ และในขณะเดียวกันสภาพสังคมในประเทศอินเดียนั้นถูกแบ่งออกมาเป็นวรรณะที่ชัดเจนตามที่เรารู้จักกันดี และการแบ่งวรรณะในประเทศอินเดียนั้นก็มีความชัดเจน และมีความเป็นตัวของตัวเอง และไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน มีขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมที่มีการลงโทษที่รุนแรงในแต่ละวรรณะถ้าหากว่าเกิดการข้ามอะไรกันขึ้นมา ในขณะเดียวกันระบบสาธารณสุขในประเทศอินเดีย ซึ่งถ้าหากมองดูการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของระบบสาธารณสุขของประเทศอินเดียแล้ว ไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของโลกก็จริงครับ แต่การพัฒนาการอะไรต่างๆของเขาก็ยังคงต้องใช้เวลายาวนานกันต่อไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดียนั้นท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ มกราคมเจอผู้ป่วยโควิดที่ติดโควิดเนี่ยในประเทศอินเดียเป็นครั้งแรก จากนั้นในเดือนมกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผู้ติดเชื้อโควิดในอินเดียเพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่สิบของโลกเป็นวันที่สอง โดยวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เป็นวันที่อินเดียขึ้นสู่อันดับสิบของโลกเป็นครั้งแรก ด้วยจำนวนของผู้ติดเชื้อจนถึงวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม ในฐานะอันดับสิบของโลกนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คน และนะที่ผู้เสียชีวิตมีอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย อินเดียเองโดยในฐานะของผู้นำคณะรัฐมนตรีก็คือนายกรัฐมนตรีนเรนดราโมดีเนี่ยใช้มาตรการทั้งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ปิดเมืองปิดสถานที่ราชการปิดสถานที่สาธารณะใช้มาตรการของการ distancing คือการอยู่ที่บ้าน work from home ทุกอย่างพยายามที่จะตีกันทุกอย่างให้สามารถควบคุมให้ได้ แต่ท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพในโซเชียลมีเดียในตอนแรกๆที่ประกาศใช้มาตรการพวกนี้เราเห็นว่าคนชาวอินเดียที่ห้อยโหนขบวนรถไฟล้นออกมานอกตู้โบกี้ยังคงมีเหมือนเดิมตลาดบางตลาดก็ยังมีเหมือนเดิมจนกระทั่งเกิดภาพเหตุการณ์ที่บอกว่าสลดก็ได้ที่เจ้าหน้าที่ของอินเดียเนี่ยใช้กระบองหวายเป็นไม้ไล่ฟาดตีเฆี่ยนกับบรรดาประชาชนที่ออกนอกบ้านเพราะตอนนี้คุณอยู่ในกฎหมายที่เรียกกันว่า work from home หรือ stay at home ของอินเดียภาพอย่างนี้ถ้าเราเห็นแล้วถือว่าหดหู่จริงแต่อินเดียเขามีประชากรเยอะตั้ง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนเขามีจำนวนของตำรวจต่อประชากรนี่ถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วขณะเดียวกันบุคลากรทางการแพทย์จำนวนโรงพยาบาลจำนวนของเตียงในการรักษายูกยาต่างๆความสามารถในการรักษาของโรคโควิดซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ยังไม่สามารถที่จะเทียบเคียงได้ในระดับค่าเฉลี่ยของบางประเทศโดยเฉพาะในแถบเอเชียอย่างที่เรามีกันอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลในเชิงลึกเราจึงพบอย่างนี้ฮะว่าทำไมจึงเกิดตัวเลขขึ้นมานี้ได้ปรากฏว่าการติดโควิด สิบเก้า ของทางด้านอินเดียเนี่ยนะครับมีจำนวนสะสมตั้งแต่มกราคมจนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะเขาตรวจสอบแล้วเจอว่ามีทั้งหมด สามสิบ เมืองสำคัญและเป็นเมืองใหญ่ๆทั่วของประเทศอินเดียใน สามสิบ เมืองสำคัญเนี่ยจำนวนประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ เมืองทำให้เกิดภาวะของการไม่สามารถรองรับให้บริการผู้ป่วยโควิดได้อีกต่อไปถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือจำนวนผู้ป่วยมีมากกว่าเตียงและเกิดขึ้นใน สามสิบ เมืองขนาดใหญ่ซึ่งปรากฏว่าจำนวนประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามเมืองใน สามสิบ เมืองขนาดใหญ่ทำให้เตียงไม่พอเมื่อเตียงไม่พอยังไม่ต้องนึกถึงว่าพยาบาลจะพอหรือไม่พอเมื่อพยาบาลไม่พอไม่ต้องนึกถึงว่าหมอจะพอหรือไม่พอและเมื่อทุกอย่างไม่พอเครื่องไม้เครื่องมือบริการต่างๆขั้นพื้นฐานก็จะไม่พอไปด้วยเมื่อเกิดอาการล้นมากกว่าเตียงนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ในตอนนี้รัฐบาลอินเดียไม่มีทางเลือกจริงๆนะทั้งที่ก่อนหน้านี้อุตส่าห์ใช้มาตรการคุมอย่างนี้มาแล้วใน สามสิบ เมืองขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ในแต่ละรัฐนั้นเราพบว่ามีอยู่ สาม พื้นที่ใหญ่ที่มีปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดขนาดหนักจนทำให้ความสามารถในการรองรับรักษาไม่สามารถทำได้เพราะมันล้นหรือโอเวอร์โหลดหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับเมืองหลวงคือกรุงเดลีต่อมาด้วยเมืองมุมไบศูนย์กลางเศรษฐกิจการเงินของอินเดียและตามต่อมาด้วยอีกสองรัฐขนาดใหญ่คือรัฐมหาราชตะแล้วก็รัฐคุชราตเฉพาะสองรัฐเนี่ยอยู่ทางตะวันตกของอินเดีย รัฐมหาราชตะเป็นรัฐที่มีพลเมืองมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศอินเดีย รัฐคุชราตมีพลเมืองประมาณกว่า หกสิบจุดสี่ ล้านคน ดังนั้นท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับแค่เพียงรัฐบางรัฐก็มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกับประเทศไทยทั้งประเทศแล้ว พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับจึงกลายเป็นพื้นที่สีแดงของของอินเดียซึ่งตอนนี้เขาให้ความพยายามว่าทำยังไงจะแก้ไขตรงนี้ ทีนี้พอไปฟังในแง่มุมมองของผู้ที่เกี่ยวข้องของคนอินเดียหรืออาจจะเป็นนักการเมืองอินเดียเขาก็จะบอกว่าเขายังมั่นใจครับว่าเขาคุมสถานการณ์อยู่ เขาบอกว่าดูสิครับ ตั้งแต่เกิดผู้ติดเชื้อขึ้นมาคนแรกในอินเดียตั้งแต่เดือนมกราคมที่พบเจอแล้วก็ไล่เลียงขึ้นมาสะสมจนถึงอันดับที่สิบ สิบของโลกในวันนี้เนี่ยนะครับอินเดียทำทุกอย่างมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำให้โรงพยาบาลในปัจจุบันที่มีอยู่มีการกำหนดมอบหมายให้เปลี่ยนสถานะโรงพยาบาลนั้นเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างสมบูรณ์แบบถึง หนึ่งหมื่น กว่าแห่ง แต่อินเดียมี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนและพื้นที่ใหญ่มากแต่เขาบอกว่าทำแล้ว หนึ่งหมื่น แห่ง ตัวต่อมาที่ก็ทำต่อไปก็คือว่าห้องแลบในการตรวจเชื้อเฉพาะเพื่อที่จะหาเชื้อโคโรนาไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งคือโรคโควิด สิบเก้า ได้มีการพัฒนาห้องแลบตัวนี้ขึ้นมาถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า แห่งจากเดิมที่มีเพียงแค่แห่งเดียวที่ตรวจเฉพาะโควิด สิบเก้า เมื่อตอนต้นปี แต่ประเทศใหญ่ขนาดนี้กับการมีแค่แลบ ห้าร้อยห้าสิบห้า แห่งก็ยังเป็นคำถามนะครับ นอกจากนี้ก็ยังบอกต่อไปด้วยเลยว่ารัฐบาลก็ทุ่มเทในการที่จะผลิตชุดอุปกรณ์ป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ทุ่มเทในการผลิตมากกว่า สองแสน ชุดรวมถึงมีความสามารถในการผลิตหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ที่ใช้ในทางการแพทย์ได้อีกด้วยซึ่งเป็นการผลิตแบบทุกวัน รายวัน นี่คือสิ่งที่เขาทำไปแต่ตัวเลขมันเป็นตัวฟ้อง ผลพวงจากการเป็นอย่างนี้เนี่ยทำให้ความสมดุลระหว่างทางสาธารณสุขกับทางด้านของเศรษฐกิจมันกลายเป็นปัญหาของอินเดียจนได้ครับระหว่างจะอยู่รอดปลอดภัยกับการที่ไม่มีงานทำกับอดตาย ที่สุดก็เลยกลายเป็นแรงกดดันให้กับทางด้านนายกรัฐมนตรีอินเดียต้องมีการผ่อนคลายมาตรการ สิ่งที่เขาไม่ผ่อนก็คือการต่ออายุมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศภาวะฉุกเฉินต่อไป รวมถึงมาตรการที่เรียกว่า stay at home ต่อไปโดยเฉพาะมาตรการ stay at home อินเดียประกาศสามครั้งแล้วนะครับแล้วก็จะจบในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมโดยเฉพาะถ้าตัวเลขติดเชื้อมาอย่างนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าเมื่อถึงวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบพฤษภาคมนายกรัฐมนตรีนาเรนดาโมดีของอินเดียจะประกาศต่ออีกหรือเปล่าสำหรับมาตรการ stay at home เมื่อวานนี้เป็นวันแรกครับที่สายการบินภายในประเทศของอินเดียอนุญาตให้ทำการเปิดการบินข้ามไปข้ามมาระหว่างรัฐและเมืองได้เป็นครั้งแรก เรื่องนี้น่ากังวลนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ย เขาก็จะห่วงว่าเมื่อเริ่มมีทางการบินได้ในอินเดียซึ่งเป็นประเทศขนาดใหญ่จำนวนพลเมืองมากมายขนาดนี้ การที่มี social distancing กลายเป็นศูนย์เกิดขึ้น หรือว่าบนเครื่องบินขายตั๋วแบบไหนอย่างไร ยังไม่มีภาพนี้เปิดเผยออกมา เขาก็เป็นกังวลว่าในที่สุด อินเดียจะกลับมามีการเร่งติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีกนะ ในด้านเศรษฐกิจของอินเดียปรากฏว่า เดือนเมษายนเดือนเดียว เป็นเดือนที่มีคนชาวอินเดียที่อยู่ในวัยแรงงานตกงานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนขึ้นไปครับ การตกงานจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยนะครับ เป็นถามว่าเป็นพนักงานแรงงานชุดไหน เราพบว่าเป็นแรงงานที่รับจ้างแบบรายวัน จ่ายค่าจ้างแบบรายวัน เราพบว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพนักงานที่อยู่ในโรงงาน และเราพบว่าอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของกิจการและพนักงานที่อยู่ในเจ้าของกิจการประเภท เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในอินเดีย สามกลุ่มนี้รวมกันเกิดการตกงานเฉียบพลันภายในเดือนเดียวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนขึ้นไป เฉลี่ยแล้วก็คือตกงานวันละ สี่ ล้านคนขึ้นไป เหลือเชื่อครับ ขณะที่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่มีการขอใช้สิทธิ์ว่างงานรายสัปดาห์ ที่ต้องไปยื่นใบแอปพลิเคชันรายสัปดาห์เนี่ยมีการสะสมมาเรื่อยๆ บางเดือนจะสูงสุดแค่ หก ล้าน ล่าสุดนี้ประมาณ สองจุดสี่ ล้าน ใช้เวลาถึง หก สัปดาห์ที่มีตัวเลขมากกว่า สามสิบแปด ล้าน ก็คือประมาณตีซะว่าเดือนครึ่งเหมือนกัน นั่นคือ สามสิบแปด ล้าน แต่อันนี้เดือนเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับอินเดียครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าอินเดียไม่สามารถคุมตัวเลขในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้อยู่หมัด สิ่งต่อไปที่จะกระทบเศรษฐกิจอินเดียต่อไปก็คือ อินเดียยังส่งแรงงานอินเดีย export หรือส่งออกแรงงานอินเดียไปทำงานในตะวันออกกลาง ซึ่งปีหนึ่งจะมีถึง เก้า ล้านคนที่เป็นคนอินเดียไปทำงานที่ตะวันออกกลางครับ เขาจะไปทำงานในประเทศต่างๆ เช่น ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ อี นะครับ ประเทศที่อยู่ในกลุ่มกัลฟ์หรือว่ากลุ่มอ่าว ทั้งนั้นประเทศกลุ่มนั้นตอนนี้ก็ให้ความสำคัญว่าในเมื่ออันดับของคุณขึ้นมาถึงอันดับสิบแล้ว สถานการณ์ต่างๆดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าเกิดการปิดกั้น ไม่มีการอนุญาตให้แรงงานอินเดียเข้าไปทำงานในตะวันออกกลางอีก เก้า ล้านคนนี้ก็จะตกงานเหมือนกันครับ และในที่สุดก็คือไม่มีงานทำ มันก็จะไปท่วมทรัพย์สมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกลายเป็นถึงเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน นอกจากนี้เศรษฐกิจอินเดียก็จะพลอยรับเสียหายกับเรื่องรายได้ ในการที่ส่งออกเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบทางสินค้าการเกษตร อาหาร น้ำมันเชื้อเพลิง ไปให้กับอีกสามประเทศที่อยู่ใกล้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาลดีฟ เนปาล และก็ภูฏาน ซึ่งทั้งสามประเทศเนี่ยสั่งซื้อสินค้าที่เป็นพวกนี้อยู่ด้วย เห็นไหมครับ ว่านาทีนี้เนี่ยอินเดียอยู่ในสถานะที่เหนื่อยใจจริงๆสำหรับการบริหารประชากรที่มีมากถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน กับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอย่างนี้ แม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้มาตลอด รัฐบาลอินเดียก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ อัดมาตรการในการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจมีเม็ดเงินถึง ยี่สิบ ล้านล้านรูปี ตีแล้วก็ประมาณ เก้า ล้านล้านบาท เพื่อจะฟื้นฟูตรงนี้ให้ได้ แต่ในที่สุดทุกคนจะทราบกันดีครับว่า เศรษฐกิจทุกประเทศทั่วโลก ในไตรมาสที่หนักที่สุดจะอยู่ที่ไตรมาสที่สอง และอินเดียก็ไม่พ้นการคาดการณ์ว่าที่สุดเศรษฐกิจอินเดียไตรมาสที่สองจะติดลบถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอินเดียครับ เพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ตรงนี้อินเดียจึงน่าเป็นห่วง หลายคนที่คิดว่าจะฟื้นเศรษฐกิจกับข้อตกลงทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นทั้งอินเดียในแถบทางด้านของอาเซียนบิมสตงบิมสเต็กอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ไส้ในหรือกำลังกายสุขภาพของอินเดียไม่แข็งแรงจริงๆนะฮะยิ่งเจอคนตกงานเดือนเดียวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนหรือวันละสี่ล้านคน นี่คือเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับยุคนี้สมัยนี้ที่โควิดนั้นทำได้ทุกอย่าง จนทำให้ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นมากมายกับประเทศอินเดียจริงๆนะครับโควิดนี่เหลือเชื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ สามารถทำลายล้างทุกอย่าง จนหลายคนนึกไม่ถึงว่านี่หรือคือโรคที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยในยุคสมัยนี้ สองพันยี่สิบ กันนะครับ